ถึงแล้วทุกคนนี่เลยเราจะมาพักที่นี่ตลาดน้อยนะครับโฮสเทล นี่เลย
เตี้ย
Taladnoi โฮสเทล ก็
หมายเลขการจอง
นี่ สี่ศูนย์สาม โอ้ยชั้นสามอยู่เลยเนี่ย สี่ชั้น เดินขึ้นเดินลง ตายแล้ว สี่ศูนย์สามนู่นฝั่งนู้นข้างใน สแกน เย่ เย่ ตอนนี้ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องเลยนะครับเราได้ห้องสี่ศูนย์สามนะครับทุกคนด้านนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นข้อมูลเป็นห้องเอ่องดสูบบุหรี่นะแล้วก็มีปลั๊กไฟ นี่ ปลั๊กไฟฝั่งด้านนี้ ด้านนี้ก็ มีเป็นหูที่นอนน่ารักมากเลยที่นอน เตียงใหญ่อยู่ด้านนี้นะครับหมอนเขาก็จะเป็นแบบหมอนสีส้มนะมี มีผ้า ผ้าห่มอันนั้นตรงนั้นก็จะเป็นแบบทีวีมีปลั๊กไฟอุ้ยปลั๊กไฟเยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้า มีปลั๊กไฟห้าคือชาร์จแบตทำอะไรได้หมดหกเจ็ดเนี่ยเจ็ดรูเจ็ดรู เจ็ดรูแปดเก้าเนี่ยเยอะมากปลั๊กไฟสิบสิบเอ็ดเนี่ย ปลั๊กไฟเยอะมาก เออปลั๊กไฟดีมากเลย เนี่ยมีโต๊ะทำงานอะไรตรงนี้นะครับเนี่ยปลั๊กไฟดีมากเลยเพราะว่าถ้าเป็น เอ่อบางโรงแรมเนี่ยมีโต๊ะตรงนี้แต่ว่าจะไม่มีปลั๊กไฟแต่นี้คือมีโต๊ะทำงานแล้วก็มีปลั๊กไฟเวลาเราเอาคอมพิวเตอร์มาเอาอะไรมาเราก็จะเสียบปลั๊กไฟตรงนี้ได้เลยนะครับง่ายๆอันนี้ก็จะเป็นแบบรีโมทแอร์ ดูฝั่งด้านนี้ด้านนี้ เอาอันนี้ก็จะ <laughs> ไม่ไม่มีอะไร ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อชากาแฟอะไรอย่างงี้นะครับแก้วน้ำอะไรแบบนี้เราอยากต้มอะไรแล้วก็ได้เลยตู้เย็น ตู้เย็นก็จะมีน้ำเปล่าให้สองขวดด้านนี้ก็จะเป็นที่เก็บรองเท้าแขวนเสื้อต่างๆนะไว้ด้านนี้ได้นะครับเนี่ยก็คือ สามารถที่จะมาเสียบปลั๊กอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะครับฝั่งด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเราให้ดูด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นเนี่ยก็ อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าก็อันนี้ก็จะมีเป็นที่ล้างมืออะไรแบบนี้นะครับอ่างล้างหน้ากระจกใหญ่มี ไดร์เป่าผมให้ด้วยเป็น ห้องน้ำ เนี่ยมีทิชชู่ โซนอาบน้ำนะครับโอ้ห้องน้ำเขาก็สวยอยู่นะเนี่ย ห้องน้ำใหญ่อยู่ นี่มีแบบ shower gel แชมพูอะไรแบบนี้ให้นะครับ มีชั้นวางอย่างดีแล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อน กั้นโซนแห้งโซนเปียกนะครับ นี่เลย อันนี้เราจะจองเป็นห้องแบบเอ่อที่ ห้องน้ำในตัวนะครับ มันจะมีเป็นสองแบบนะ เป็นแบบห้องน้ำรวมก็ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดภายในห้องนะครับ เป็นห้องเล็กๆนะทุกคน เอ่อ ก็จะตกอยู่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อย ที่เราจองมาเนี่ยตกอยู่ประมาณห้าร้อยหกสิบบาทต่อคืนนะครับ อยู่ตรงตลาดน้อยเลย ถ้าแบบเรานึกก็อาจจะ search เป็น นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของห้องนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ ในห้องน้ำมีเอ่อที่ล้างหน้าแยกเป็นโซนถึงห้องประมาณสิบเขาบอกว่าประมาณสิบแปดตารางสิบแปด ตาราง ตาราง ตารางวาหรือตารางเมตร เออสิบแปดอ่ะ ห้องสิบแปดอ่ะ ก็เนี่ยเป็นห้องแอร์ด้วยนะครับ ห้าร้อยหกสิบบาทนะครับ ห้องนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับเอ่อวัดพระแม่กาลหว่านะ ก็ เอ่อปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นวัดเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบมีโบสถ์อะไรแถวๆนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเดินจากวงบริเวณด้านนี้เนี่ยไปตลาดน้อยไปเดินเยาวราชต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับ ราคาประมาณหกร้อย ห้าร้อยหกสิบบาทนะครับ นี่เป็นห้องน้ำรวมนะครับทุกคนนี่เลย ห้องน้ำ สำหรับคนที่พักห้องน้ำรวมก็จะเป็นห้องน้ำนี้มี แต่ละชั้นเขาก็จะมีห้องน้ำประจำมีทิชชู่มีเอ่อ ที่ปัสสาวะนะครับมีอ่างล้างหน้า เนี่ยกระจก เนี่ยอันนี้คือของแต่ละชั้นก็มีประมาณนี้นะ แต่ว่าของเราจะเป็นห้องน้ำอยู่ใน ห้องพักนะครับ นี่คือเป็นห้อง อาบน้ำ ห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้ นี่ ห้องอาบน้ำ ของแต่ละชั้นเขาก็จะมีห้องอาบน้ำอันนี้ก็จะมีห้องอาบน้ำสามห้อง แล้วก็จะมีเป็นเอ่อที่แต่งตัวอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เลย ประมาณนี้ประมาณนี้ น้องแมว
ฝนตกเหรอ
ไอ้นอนแล้วเออเหยียดเออ